อันนี้หนึ่งร้อยนะฮะ โอ้โห สวย ได้เสื้อยัง ยังเลย เมื่อไหร่จะได้เนี่ย เฮ้ยอาดิดาสนะผม โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง เอ็น เอส อาร์ นะฮะ วันนี้นะฮะ ผมจะพาภรรยามาช้อปปิ้งนะ ที่นี่ที่ไหนฮะ เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวไปชมกันว่าที่ไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปกดตังค์ก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปกันเลย
A few moments later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เราจะไปช้อปปิ้งกันนะ ที่นี่เสื้อผ้าถูกเหมือนที่บ้านเราเลยนะฮะ ประมาณ ยี่สิบ บาทนะฮะ อ๋อที่นี่นะฮะเขามีคนละครึ่งด้วยนะฮะ ขายเป็นครึ่งนะฮะ นี่เสื้อผ้านะฮะ ถูกๆทั้งนั้นเลยนะ ดูดูดู
ร้อยห้าสิบบาทเอง
ก็ ร้อยห้าสิบบาทเองนะฮะ ดู เดี๋ยวให้ดูราคานะฮะร้อยห้าสิบบาทเองนะ พาภรรยามาเลือก เสื้อนะฮะ
แล้วก็นี่
เสื้อผ้านึกว่าอะไรเนี่ย นี่ไม่ใช่เสื้อผ้านะต่างหูนะฮะ ดูนะฮะ นี่ก็เดินชิวๆก่อนนะฮะ กินลมนะฮะ เฮ้ย เสื้อ เสื้อผ้า เฮ้ยอาดิดาสนะผม สวยนะทุกคน ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวไปดูราคาก่อนนะว่าเท่าไหร่ สองเก้าเก้าเองนะฮะตัวนี้ ก็ถูกนะฮะ เสื้อหุ้มดีนะฮะตัวนี้ อาดิดาสนะฮะ ผมก็ชอบแบรนด์ของ Adidas นะครับมันสวย รองเท้าผมใช้ของ Adidas เลยนะฮะ ถ้าเป็นเสื้อเนี่ย ผมชอบมากเลย Adidas ก็ มันออกแบบก็สวยนะฮะ มีโลโก้มีอะไร ไป ไม่เอาดีกว่านะ มาเอาอย่างอื่นดีกว่า เดี๋ยวเราไปเลือก เสื้อผ้าให้ภรรยาไม่ใช่ของผมนะ ผมไม่มีสิทธิ์เลือกวันนี้นะฮะ ให้ภรรยาเลือกเองนะฮะวันนี้ เดี๋ยวไปดูว่า เลือกได้กี่ตัวนะฮะ
Two hours later.
ดูนะสินค้านะฮะยี่สิบบาทเลยนะฮะ ทั้งร้านยี่สิบบาทเลยนะฮะดูดู ได้ยัง ได้เสื้อยัง ยังเลย เมื่อไหร่จะได้เนี่ย
เลือกยาก
โอเค ให้นางเลือกก่อนนะ เอาตัวนี้ พาภรรยามาเลือก เสื้อนะฮะ ไม่เอาตัวนี้นะ
อันนี้สวย
ไม่เอาเอาตัวนี้
แต่
มันสกปรกด้วยดูเนี่ยคราบเนี่ย มันจะยี่สิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะถูกกว่าถูกกว่าประหยัดกว่านะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้เสื้อผ้าเลยนะฮะ มาทั้งชั่วโมงหนึ่งแล้วยังไม่ได้สักตัวเลยนะ ไม่เอาตัวนั้น ใหญ่เกิน
นี่เดือดตั้ง
เฮ้ยฝั่งไหนอะที่มีเสื้อ เสื้อคนท้อง ใส่อยู่ตัวไหน ไม่มันจะมีร้านอยู่ฝั่งนู้นไม่รู้ไปไหนแล้วมันย้ายไปไหนแล้ว ให้ตรงนี้ เนี่ยลองเข้าไปดูไป มีไป โอเค ถ้างั้นไปกลับบ้าน <laughs> ยังไม่ได้สักตัวจะกลับบ้านแล้วเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปเลือกร้านอื่นกันต่อนะฮะยังไม่ได้เลยนะ ให้มาเลือกเสื้อผ้านะฮะเนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้เสื้อผ้าเลยนะฮะได้เครื่อง อุปกรณ์แต่งหน้านะฮะ <laughs> เองเนี่ย สามตัวร้อยเนี่ยอันนี้หนึ่งร้อยนะฮะ โอ้โหสวย เหมือนชุดเกาหลีเลยนะฮะถ้าใครใส่ก็ติดใจมากเลย ตัวนี้ร้อยห้าสิบนะฮะ เนี่ยชุดยีนนะฮะร้อยห้าสิบ ก็มาซื้อได้นะฮะที่นี่ เอ้ยสองตัวนี้สวยกว่า เลือกไม่ถูกใจ เยอะเกินนะฮะ นี่สวยเหรอ เท่าไหร่อะเนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่อ่ะ สองร้อยห้าสิบ สวยนะ
ไม่เอา
สองร้อยห้าสิบเอาไหมตัวนี้ ไม่เอาอ่ะ สวยนะตัวนี้
ไม่เอา
เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบไหน เอาแบบนี้เหรอเนี่ย นี่เอาแบบนี้ <laughs> นี่หรือว่าเอาแบบนี้ เนี่ยเอาแบบนี้ เอาเลือกกันต่อเร็ว
ใส่ได้ไหม คนท้องใส่ได้
ไม่ได้ ใส่ได้มันใหญ่อยู่นะ เนี่ยหนึ่งร้อยบาทเองเนี่ย สินค้าไม่รับเปลี่ยนคืนนะซื้อไปแล้วซื้อไปใส่ไปนะ ไม่ต้องมาคืนนะ เกเลือกเลือกกันเลย ที่นี่ถูก ถูกกว่าเยอะกว่าที่นี่นะเสื้อผ้าผมเลือกไม่ถูกใจเลยนะ มันถูกมากเลยนะยี่สิบบาทนะ ยี่สิบบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ถูก ถูกกว่าคนละครึ่งเลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูนางเลือกสินค้าก่อนนะฮะว่าจะได้กี่ตัววัน เอารองเท้าแบบนี้เหรอ รองเท้าหนังนะ ก็จะเอาเครื่องครัว เนี่ยเอาไปทำกับข้าวที่บ้าน หิวข้าวแล้วเนี่ย
นี่คืออะไรนะ
ไม่รู้เหมือนกันมันจะไก่อะไป จะไป
โอ้ ไดโนเสาร์ยี่สิบบาท
ได้ซื้อแน่เลยเดี๋ยวก็ค่อยมาซื้อ เนี่ยของเด็กทั้งนั้นเลยเนี่ย
ไปไป
ให้เราเล่นดีกว่าไหมปืนนะเราชอบปืนนะไม่ต้องให้เด็กแล้วให้เราเล่น ไป เลือกกันไม่ถูกใจเลยเนี่ยเยอะเกิน
ไม่ใช่ อะ เสื้อท้องมันไม่มี
เฮ้ยมิกกี้เมาส์
ถ้าจะใส่แบบนี้
เนี่ย สวยไหม
ไม่เอาไม่ใช่
ไปไปไป เลือกได้ยัง
<laughs>
ฮะ
ทำไมจะกลับบ้านแล้ว
ยัง บอกแล้วว่าเลือกให้ได้ก่อน ไม่ได้ก็อยู่นี่แหละ ได้ยัง ไหน อ๋ออยู่ที่หุ่นเลยเหรอ เขาเขาไว้โชว์อย่างเดียวไหม
หายหมด
อ๋อขายใช่ไหมอ๋อว่าโชว์อย่างเดียว <laughs> ได้แล้วนะ อยู่ที่หุ่นนะ <laughs> เลือกในร้านไม่เลือกนะไม่เลือกนะเลือกที่หุ่นเลย
เฮ้ย
โอเคผมงั้นไปเลยครับ ได้มาแล้วตัวหนึ่งอยู่ที่หุ่นนะครับ เดี๋ยวรอเขาใส่ถุงครับ ไปแล้ว อ่าไปไป เฮ้ยสบายให้ตัว ไปไปเดินต่อได้ โอเคนะครับตอนนี้ก็หิวแล้วนะฮะ เพิ่งตื่นมานะฮะ รอจนเมื่อยเลยนะจนหลับเลยนะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานก่อนนะตอนนี้ว่าผมก็หิวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านอื่นกันเลยนะครับ อะไร
อยาก
เอา
ร้อยเดียว
คนละครึ่ง เอาไปข้างหนึ่ง คนละครึ่งเนี่ย คนละครึ่ง
ทำได้
เอาเอาไปข้างหนึ่งพอ เอาไหม
ไปติดได้ค่ะ
เลยมาแล้ว
อ่าเป็นไงชอบแบบคีบหรือสวม
อ๋อทำไม
มันสวยทั้งสองแบบ ชอบสวมใช่ไหม อืม
น้องอันไหนวะ
เอาสวมเนาะ
เอาแบบนั้นน่ะสวยนะ
เออ
นะ
แล้วจะไหน
นั่น
เนี่ย
ตัวนู้น
เพราะว่าเขาเป็นคนชอบชอบสวมใช่ไหม
นี่เหรอ
ตัวนู้น
เออเอาสวม
เนี่ย
นี่ตัวนี้
เบอร์สามสิบแปดอ่ะ
สามเจ็ดพอมั้งเมื่อกี้หนูใส่พอดีนะ
เหรอ
มันทรงมันใหญ่ลองอีกทีหนึ่ง
ลอง ลองใส่ใหม่ดิ ใส่สองข้างเลย
เดี๋ยวใส่สองข้างให้หนูเดินเลยทีนี้
เอาเดินเลย
เออ
เอาเดิน
เนี่ยโอเคเนี่ยพอดีข้างหลังพอดีเป๊ะ
เดินหมุนหมุนหมุนตัว
เดี๋ยวมันจะมีการยืดอีกนิดหน่อยเออ
เอ้าเบอร์สามสิบแปด
ได้ค่ะ มีค่ะแต่ว่า
ซื้อว่าปกติ
เอาสามเจ็ดพอ
เออเนี่ยมันเหลือเห็นไหม เออสวยกว่าเอาลูก
ไหวแล้วนะ
ดูดีกว่าตัวเดิมเยอะเอา
ไปไป
เอาใส่ถุงอะไรใส่แล้วยังไม่ได้จ่ายเลยเนี่ย ใส่มาแล้วเลย <laughs> นี่ก็ได้เสื้อมาแล้วก็รองเท้าก็ด้วยมาแล้วตอนนี้ก็อยากจะกินข้าวอยู่แล้วนะฮะ <laughs> หิวข้าวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินนะฮะเดี๋ยวไปเจอข้างล่างเลยนะฮะไปกันเลย เออ เธอกินอะไร
เอาต้ม
ไหนข้าวต้มดูหน่อยดิ นี่เหรอ นี่ข้าวต้มลวกข้าวข้าวน้ำมาเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็ เรากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ายังไงก็ใครชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ หรือถ้าใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคไปกันเลยบาย